สวัสดีครับ จาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า จริงๆก็ ไม่ค่อยได้เล่าอะไรแล้ว ส่วนมากจะเดินนะ อย่างเช่นวันนี้ผมก็ มาเดิน โอ้โห อยากจะกินมากเลยไส้กรอก มาเดินแถวแถวเพลินจิต ก็จะมาดูบรรยากาศ บริเวณ bts เพลินจิต อันนี้ก็เป็น ร่องรอยที่ยังหลงเหลืออยู่ของเจ้า เสาไฟต้นหนึ่ง แล้วก็มีมิเตอร์เก่าๆอยู่สองสาม สองสามอัน ก็จะเริ่มเดินไปเลยนะครับ จาก bts เพลินจิต เดี๋ยวเดินไปทางแถวๆชิดลม เรามาดูสภาพแวดล้อมภูมิอากาศนะ แถวๆนี้ว่า บรรยากาศความสวยความงามเขาเป็นเช่นไรบ้างนะครับ แถวๆถนนเพลินจิต แถวนี้ตึกใหญ่ๆสวยๆก็ มีให้เห็นอยู่เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวผมพาเดินไปนะ เดินตามผมมานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งด้านที่จะไปพระพรหม ด้านหลังก็มาจากนานานะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเจ้ารถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ เนี่ยเนี่ย bts สายสีเขียว สายนี้ก็ เขาเรียกว่าสายสุขุมวิทนะ ไปนู่นเลยไป วัดพระศรี ก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม รอบๆที่ผมเดินไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ด้านหน้าก็จะถึงแล้วเป็นถนนวิทยุ ตรงนี้ก็ก็เป็น โครงการปั่นๆที่ผมเห็นมีจักรยานอยู่สองคัน ที่เหลือก็หวังว่าจะมี นักท่องเที่ยวนำไปปั่นกันนะ ช่วงนี้ก็มีการผ่อนคลายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับโควิด ก่อนหน้านั้นเนี่ยจักรยานเนี่ยโอ้โห จอดไม่มีใครปั่นนะครับ เต็มไปหมดเลย มาวันนี้แล้วเริ่มเบาบางแล้ว น่าจะมี คนเอาไปปั่นบ้าง มันมีสองอย่างนะครับ ไม่เอาไปปั่นก็หายไป เดินมาแล้วข้างหน้าของผมก็คือถนน แยกวิทยุด้านซ้ายก็เป็นถนนวิทยุ ถ้าผ่านเจ้าตู้แบบนี้นะนะตู้แบบเนี้ย พลาดไม่ได้ก็คือจะมีอักษร กำกับไว้ตลอดนะคือเรียกว่าลงลงยันนะ การตู้หาย อันนี้ก็เป็นถนนวิทยุที่เพื่อนๆสอบถามมาว่าสายไฟ สายสื่อสารเนี่ยมัน ยังอยู่ไหมเห็นเขาบอกไว้นานแล้วปีสองปีสามปีแล้ว ก็ถ่ายให้เพื่อนได้ดูนะลากไปยาวนู่นนะครับ นะลากไปนู่นลากไปถึง สวนลุม เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เห็นขยุกขยุยเนี่ย ถ่ายให้เห็นป้ายเลยนะครับว่าเป็นถนนวิทยุ เดี๋ยว จะเข้าใจว่าผมไปยืน อยู่บนถนนโทรทัศน์แล้วมาบอกวิทยุ นี่ให้ดูกันเลยนะครับประมาณนี้นะก็มีเอาออกไปบ้างนะไม่ได้ว่า เหลือไว้ทั้งหมดนะถ้าเหลือไว้ทั้งหมดยิ่งกว่านี้อีกอันนี้เอาออกไปบ้าง โอ้โหตึก นะตึกคู่เลยนะตึกคู่ สวยงาม มองแล้วก็สวยงาม มองตึกก็สวยงามนะครับพอลงมาเจอสายไฟส่ายหัว เนี่ยตึกแบบนี้นะมันต้องแบบนะ มันต้องแบบสะอาดนะพื้นทางเท้านี่ต้องแบบ สวยงาม สิ่งทุกอย่างนี่ต้องแบบ perfect เพราะว่าเนี่ยเราก็ทำซะสวยเลยนะ ดู ทำยังเป็นเป็นม่านประเพณีแล้วเป็นมูลีทุกอย่าง ถึงว่าแถวนี้ไม่ค่อยมีนก ดูกันให้หนำ ดูกันให้หนำนะครับเรียกดูให้หนำ เดี๋ยวต่อไปก็จะไม่มีให้ดูแล้วนะ นะเดี๋ยวผมเดินข้างหน้านี่ไม่มีแล้ว อันนี้ก็เป็น หิน ซึ่งผมไม่รู้จักแล้วนะ แต่มีเพื่อนๆ ที่ดูอยู่นะมีมีรู้จัก เพราะว่าเพื่อนสมาชิกนะที่ รับชมมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับหลายท่านนี่ก็คอยจะบอกนะ เพราะผมได้พูดไปเรื่อยนะบางทีผมก็พูดเล่นบางทีก็ พูดไม่ถูกนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยในสถานที่ต่างๆ คือเราไปนู่นทีไปนี่ทีไปทำตรงนู้นทีไปทำตรงที่นี่ที นะครับความผิดพลาดนี่มันก็มีนะ แต่ก็จะอาศัยก็เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเนียนๆไป เนียนๆแต่โดนจับได้ทุกที ด้านหน้าเนี่ยก็ปีน นั่งร้านอะไรเคาะอะไรโป้งเป้งตรงนั้น ก็เขา กำลัง ทำสกายวอล์กสกายวอล์กนะตรงสถานีเพลินจิตของ บี ที เอส เนี่ยแหละ เข้าไปเชื่อมต่อกับ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้ก็ยังไม่สวยงามเพราะว่าเริ่มจะทำยังไม่ได้ตกแต่งนะครับสกายวอล์กตรงนี้สวยนะ นะครับเข้าห้างเซ็นทรัลนะเซ็นทรัลอะไรนะแอมบาสซี เดี๋ยวเสร็จแล้วคงสวยงามนะตอนนี้ เขามาเชื่อมต่อนะครับดูนะอันเก่าก็ยังสวยเลย เดินต่อไป เดี๋ยวด้านหน้าจะมีอะไรให้ดูอีก เรามาอยู่ตรงช่วงของธนาคารกรุงศรีอยุธยา บริเวณนี้เขาไม่มีสายไฟนะครับเขานำสายไฟลงดินนะ ก็ที่จะมีก็ตรงถนนวิทยุอ่ะผมว่ามัน มันปัญหาเกี่ยวกับตึกใหญ่ๆเยอะนะเขากังวลอะไรสักอย่าง จริงๆมันมี สถานทูตนะครับแล้วก็ตึก ตึกสูงๆใหญ่ๆโรงแรม ผมคิดว่าจะเกิดจากความกังวลนะครับในเรื่องการการทำเนี่ยแหละ มันมีความผิดพลาด เอ่อถ้าไฟดับเป็นไงฮะถ้าไฟดับ ตึกตึกจะอยู่ยังไง สมมุติไฟดับนะครับแบบก็ทำผิดไฟช็อตดับปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมว่าเขาต้องกังวล สังเกตว่าที่ตึกใหญ่ๆเยอะๆอย่างสาทรอย่างเงี้ย จะ นิ่งอยู่ฮะตอนนี้นะสายไฟลงดินยังนิ่งอยู่แล้วเส้นวิทยุเหมือนกันนะซึ่งเป็นเส้นสำคัญเนี่ย เพชรบุรีอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ออกมาชี้แจง นะครับว่าเพราะเหตุไร ถึง ยังไม่ได้ทำนะ ด้านหน้าขวามือผมนั่นเลยไปนู่นก็เห็นนะก็เป็นโอ้โหเซ็นทรัลที่เก่าแก่มากเลยนะ น่าจะสักปีอะไรนะ หนึ่งหกได้ไหมฮะ นี่ก็มีนะ ทำหลายครั้งแล้วก็มี เพลิงไหม้ด้วยนะครับเขาเสียหายมากมายเลย แล้วก็ก่อสร้างขึ้นมาใหม่ ก็เป็นเซ็นทรัลที่เอ่อ เรียกว่ารุ่นแรกๆเลยนะครับ เก่ามากๆตรงนี้เซ็นทรัลชิดลม ดูโครงสร้างนี่มองมองดูนี่เรายังรู้สึกเลยนะว่าขณะเขาปรับปรุงนะครับยังดูรู้สึกว่าเก่าๆเลย ขณะเขาปรับปรุงมาเรื่อยๆเซ็นทรัลชิดลม อันนี้บรรยากาศดีนะช่วงนี้ผมไปประมาณสี่โมงนะครับบ่ายสี่โมงเย็น ก็รถสบายๆนะอากาศดูหลายอย่างดูดี นะครับมีต้นไม้บ้าง รถไม่ค่อยติด การจราจรนะคล่องตัว นี่นะตู้แบบนี้เหมือนแถว ท่าพระจันทร์นู่นนะครับท่าพระจันทร์ แถวท่าเตียนนะนะเขาจะตู้เขาจะเป็นแบบนี้เลยเป็นภาพรามเกียรติ์ นี่หนุมานสู้กับทศกัณฐ์ เรียกเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมไปในตัว ถ้าเกิดไม่ติดป้ายเนี่ยเดี๋ยวจะมี ลงอักขระ แต่อันนี้เขา ติดไว้นะครับติดเป็นภาพรามเกียรติ์ไว้ไม่มีนะ จะไม่มีการลงอักขระเกิดขึ้น นี่ก็เป็นสวนหย่อมนะครับข้างหน้าก็เป็นเซ็นทรัลนะเขาทำสกายวอล์คเข้าห้างสวยมากเลยนะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวดูของ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะว่าจะสวยไหมแต่ผมว่าเขาทำสวยแน่เลยเพราะว่า ฝั่งนี้ก็ยังทำสวย ก็พามาชมกันนะ ย่านเพลินจิตนะครับถนนวิทยุชิดลม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ